หันหน้ามาทางนี้รูปหล่อ รูปหล่อจะย้ายบ้านแล้วจะหนีสี่แสบไปแล้วเหรอฮะ น้องจะย้ายบ้านแล้ว ย้ายบ้านแล้ว ขนเข้าไปในตาเนี่ย ขนเข้าไปในตา เนี่ยตัวเนี้ยเรียบร้อยไม่ต้องออกมา
ได้ไม่ออกไม่ออกลูกไม่ออก
เนี่ยพอเปิดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ อยู่ในนั้นแหละ อืม ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ย้ายบ้าน อืมอืมมีเสียงมีเสียง
เดี๋ยวมานะคะฝากไว้หน่อย
มีเสียงเออเออเออเดี๋ยวจะดูให้อืมอืมมีเสียงมีเสียง
เดี๋ยวมานะคะฝาก
มีเสียงเออเออเออเดี๋ยวจะดู ย้ายบ้านย้ายบ้าน จะมามานะ จะย้ายบ้านแล้วเหรอ จะย้ายบ้านแล้วดูเซ อยู่กันมาสามปีจะไปซะแล้ว อยู่กันมาสามปีจะไปซะแล้ว ดูหน้าตาว้าย ว้าย ว้าย จะไปแล้วเนี่ยเขาจะไปแล้วเขาจะจากแม่ไปแล้วฮะจากสี่แสบไปแล้วอ่ะ จะย้ายบ้านเนี่ย อืม จะย้ายบ้านเนี่ย ย้ายบ้าน ขนของขึ้นรถเนี่ย ชั้นสามน้องชั้นสาม เนี่ยตัวตัวสีส้มนี่นะจะเป็นอะไรที่แบบเขาเรียบร้อยมาก เรียบร้อยมากๆเลย เรียบร้อย สู้ๆนะลูก คิดถึงแม่บ้างนะลูกนะเฮ้ยน่าเอ็นดู น่าเอ็นดู ดู มันน่ารักดูดิ มันน่ารัก แต่แต่กลัว แต่กลัวเขาจะกระโดดออก ต้องให้อยู่ในนี้ อืม จมูกแดงๆ จมูกแดงๆ น้อง น้องจะคิดถึงแม่ไหมเนี่ย อืมขนนุ่มมาก น้องจะคิดถึงแม่ไหม จะคิดถึงสี่แสบไหมเนี่ย อืม ย้ายบ้าน เนี่ยตัวสีแดงเนี่ยน่ารัก สีแดงอะแมวส้ม มันไม่ดื้อ ตัวขาวเนี่ยมันยังขี้บ่นนะ ตัวขาวมันยังขี้บ่น ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย อืม ย้ายบ้าน ไปอยู่บ้านเป็นหลังแล้วอืมไม่อยู่คอนโดแล้ว อืม ไม่อยู่ห้องชุดแล้ว มีบ้านเป็นหลังอยู่แล้ว อืม อืม บ้าน น้องส้มมาเรียบร้อย ไม่บ่นเลย ไอ้นี่ ไอ้นี่มันบ่นไปเมื่อ กี้ มันเหนื่อยแล้ว นั่งเฝ้าให้แม่มันแม่มันขึ้นไปเก็บของ แม่มันขึ้นไปเก็บของ หืม ตาเหลือกเลย กลัวสิ หืม จะเอาผมไปไหนเนาะ แมวถ้าเอาใส่กล่องปุ๊บ จะรู้สึกเลย เอาไปโรงหมอ ก็จะกลัว ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว เมื่อกี้นี้ร้องโวยวายก็เลยไม่ถ่ายให้ดู ไม่ตายไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยดูนะคิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ดูนะกลัวเสียวเสียวเสียวมันจะกระโดดออกปิดก่อนปิดก่อน <laughs> ปิดก่อน ปิดนิดนึง ปิดนิดนึง จะจากกันแล้ว จากกันแล้วคิดถึงจังเลย
เป๊
จากกันแล้วคิดถึงจังเลย
เดี๋ยวเกียรที่เลย เดี๋ยวนี้วางตั้ง
คิดถึงกันบ้างไหม ขนนุ่มมาก ถ้าเอาไอ้สี่แสบลงมานั่งอย่างนี้นะมันคงจะแหกปากร้องกันน่าดูเพราะมันอยู่แต่ในห้อง
หลับตา
เมื่อเดือนที่แล้วไอ้ขาวมณีไอ้น้องลูกหมูมันป่วยหมอโว้ยร้อง ร้องจนน่ารำคาญ เอาน้องเบา เป็นไงสบายดีนะ มานั่งเฝ้าแมวให้เขาเขาย้ายบ้าน <laughs> ฮะ
แล้วเขาไปไหนฮะ เขาไปไหน
เขาเขาอยู่ชั้นสามนะตอนนี้เขาได้บ้านเป็นหลังเขาย้ายบ้านเจ๊ก็เลยมานั่งเฝ้าแมวให้เขาน่ารักนะ
ดีนะไม่ทะเลาะกัน
อุ้ยเขารักกันคู่นี้เขารักกันมากนี่ไอตัวส้มอ่ะนี่นี่มาดูหน้าน่ารักมาก นี่ดูดู
ที่ที่บ้านก็มีมีอยู่คู่นะ
อืม ใช่
มันมันมันนอนด้วยกัน
เคยเห็นเคยเห็นอยู่เออไอไอมันมันมันมีอยู่คู่หนึ่งที่ที่ที่มันไม่ดื้อแล้วมันมีไอตัวดื้อที่เป็นฮอร์โมนเลยอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะไออะไรไอมารวยหรือไออะไรวะ
อืม เออบุญยังไหม
ชื่ออะไรเออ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 นั่นแหละ
อันนั้นน่ะมันชอบ
เออตัวนั้นนะมันมันเออท่องเที่ยว
ชอบท่องเที่ยว มันชอบสำรวจพื้นที่มันไปเรื่อยของมันนะ
สำรวจ มันชอบมาอยู่หลังบ้านเจ๊ไอ้ นี่นี่เขาเรียบร้อยยิ่งยิ่งยิ่งตัวส้มนี่ยิ่งเรียบร้อยตัวส้มไม่โวยวายตัวนี้มันโวยวาย เนี่ยเลยต้องมานั่งเกาให้มันมันมันจะไม่โวยวาย เออ
ดีนะมันไม่งอแง
มันมันมันหายงองแงแล้วไง
งอแงพักนะใช่ไหม
แต่มาแต่ตะกี้มันมันงองแงมันร้องมันบ่นเจ๊ก็เลยต้องมานั่งไอ้นี่แม่มันก็ขนของอยู่
มันงอแงจนเหนื่อย
เออมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อย
ครับขอบคุณครับ เฮ้ยกินน้ำ
เอ้ยเมื่อกี้กินหมดยัง
หลายอันเหลือเกิน
อืมตาเป๊วๆเฮ้ยมันหิวไหมเนี่ยมันหิวน้ำหิวท่าอะไรไหมน่ะ
เพิ่งกินไปเมื่อเช้านี้กินกินแบบกินสิบห้านาทีกินทีอ่ะ
เออ
หนูเลี้ยงบุฟเฟ่ต์
มันเห็นแม่มันร้องแง้ว <laughs> เห็นแม่มันร้องใหญ่เลย เออ
ไหวเปล่า อ้าวแล้วไม่ไหวแล้วมือรอไหม
เฮ้ยมันร้อนมันเนี่ยมันอ้าปากมันมันมันแฮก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 อะไอตัวขาวอะ
ไม่อย่างนี้แหละ ตื่นเต้น
เนี่ย เหรอ ฮะ มันอ้าปากอะมันหอบอะ น่าจะเอาถ้าเขายังแต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ
อืมมากแล้ว
อืม ใช่อะไรอยาก สงสารเวลาเห็นแมวมันอ้าปากทำหอบแฮกแฮกแฮก ขนของ น้องย้ายบ้านแล้วแล้วเราก็ต้องยีตึงกันเนี่ยเอ้ยน่าสงสารเออ น่าสงสารจังเลยเออ อืมอย่าอ้าปากอย่างนี้นี่แม่ไม่อยากเห็นเลย อ้าปากหอบแฮกๆไม่ชอบเลยอ่ะเห็นแล้วใจแป้ว ขอลงไลค์นะขอลงไลค์สงสาร